สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตันจะพาทุกคนมาสมัคร Account ของ Bitazza กันค่ะ ซึ่ง Bitazza เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันในการเทรด Cryptocurrency นะคะของคนไทย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขามีใบอนุญาตนะคะ จากกลตแล้วก็กระทรวงการคลังแห่งประเทศไทยด้วย แอป Bitazza นี่นะคะใช้งานง่ายมากๆ แต่ลองใช้แล้วนะคะ ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากเลย ถ้าหากใครยังไม่มี Account ของ Bitazza นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้นี่เขามีแคมเปญดีๆด้วยนะคะ ก็คือถ้าหากว่าคุณได้ลงทะเบียนยืนยันตัวตน เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเทรดครั้งแรกนะคะ ก็จะมีได้รับนะคะเหรียญ ยู เอส ดี ที กลับคืนไปด้วยนะคะ ซึ่งแคมเปญนี้จะมีถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้อยู่อยากจะไปสมัคร Account ของ Bitazza กันก็ได้เลยนะ เดี๋ยวตันจะใส่ลิงก์นะคะในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยไว้ให้นะคะ โอเค ถ้าหากว่าโหลดแอปพลิเคชัน Bitazza มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้ามาที่แอปเลยค่ะ แล้วก็กดที่เขียวๆด้านบนเมื่อกี้นะคะ เราเป็นผู้ใช้งานใหม่เนาะ เราก็กดไปที่ลงทะเบียนสีเขียวอันแรกนะคะ เขาจะมีให้เราใส่อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนึง แล้วก็รหัส referral นะคะ อีเมลตรงนี้ก็ ใส่อีเมล ของคุณไปเลย ส่วนรหัสผ่านนี่ก็ลองตั้งกันดูนะคะ อ่ะเขามีคำแนะนำมาให้ด้วยว่ารหัสผ่านควรมี แปดถึงสี่สิบ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ควรมีตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็เครื่องหมายด้วยค่ะ ในส่วนของรหัส referral ตรงนี้นะคะ ก็ตันแนะนำว่าใส่อันนี้ไปก็ได้ค่ะ เป็น referral ของตันเอง ซึ่งถ้าหากว่าคุณใส่ตัว referral นี้ไปนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดในการเทรดด้วยค่ะ หลังจากนั้นใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดที่ลงทะเบียนได้เลยค่ะ เขาก็จะส่งอีเมลนะคะ เข้ามาให้เราค่ะ เราก็ไปดูที่อีเมลอันนั้นนะคะ อ่ะ มาแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะ ก็กดที่ยืนยัน Account เลยค่ะ Verify เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ ไปล็อกอินที่แอปนะคะ เมื่อกี้เรายืนยันในอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเรามาเข้าสู่ระบบกันค่ะ ใส่อีเมลเมื่อกี้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปค่ะ เข้าสู่ระบบเลยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวไว้ค่อยติดตั้งนะคะ เข้าล็อกอินมาเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีโชว์มาเลยตรงนี้นะคะ ว่าบัญชีของท่านยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ ต้องยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี ก่อนเพื่อจะเริ่มเทรดนะคะ แล้วก็กดยืนยันตัวตนไปเลย เราเป็นคนไทยเนาะก็สัญชาติไทยนะคะ ก็จะมีข้อตกลงมาให้เราอ่านนะคะ ก็เลื่อนอ่าน ดูกันก่อนเนาะ อ่ะพอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดติ๊กตรงนี้นะคะ เราก็กดตกลง มาถึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งเขาจะใช้เฉพาะด้านหน้านะคะ ก็กดถ่ายรูปเลย ถัดมานะคะ คราวนี้เขาจะให้ใช้รูปหลังบัตรนะคะ ก็กดถ่ายรูปอีกหนึ่งที่ แล้วก็กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะให้เราถ่ายรูปเซลฟี่ค่ะ ก็คือรูปของเรานั่นเอง ซึ่งไม่ต้องใส่หมวกไม่ต้องใส่แว่นนะคะทุกคน ก็ถ่ายรูปไป ตกลงนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสามรูปนะคะ ก็คือรูปบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็รูปเซลฟี่ของเรานะคะ ก็มากรอกชื่อนะคะ นามสกุล อันนี้คือภาษาไทยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีเลขประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งเขาก็จะสแกนจากบัตรที่เราถ่ายให้ไว้เลยนะคะ ส่วนของเลเซอร์เนี่ยเราก็ต้องพิมพ์เข้าไปนะคะ ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็จะมีให้ใส่เบอร์ติดต่อด้วยค่ะ สถานะนะคะก็จะมีให้เลือกโสดแต่งงานหย่าเป็นม่ายหรือว่าไม่ระบุ แล้วก็กดที่ต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการยืนยันตัวตนนะคะ เค วาย ซี ของ Bitazza ง่ายมากๆเลยเนาะเพียงแค่ทำตามในคลิปนี้เท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รอให้มีอีเมลเข้ามาหาเรานะคะ เพื่อยืนยันว่าเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัวอีเมลเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขาจะส่งมาให้ พอเราได้อีเมลแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเข้าไปล็อกอินในแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าจะในเว็บไซต์เพื่อเริ่มการเทรดนะคะ หรือว่าซื้อขายเหรียญ Cryptocurrency ได้เลยค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะ ชมคลิปนี้จนจบแล้วยืนยัน เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกใจชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย